ก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยครับก็กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง NKC กับผมมิสเตอร์ชาลีกันอีกแล้วนะครับโอเคครับซึ่งจะมีคนสอบถามผมนะครับว่าผมใช้ไมค์ตัวไหนถ่ายคลิปนะครับผมใช้เป็น ไมค์โทรศัพท์นะครับก็สำหรับคนงบน้อยนะครับก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กันได้ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับตัวของผมครับก็จะใช้เป็นไมค์โทรศัพท์ของ iPhone สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ ใช้ พร้อมกับ กล้องนะครับ กล้อง GoPro นะครับเดี๋ยวผมก็ นี่ครับ GoPro ผมก็ใช้ปิดอยู่นะครับเดี๋ยว ก็ใช้กับกล้อง GoPro นะครับ นี่ครับก็ใช้กับกล้อง GoPro นะครับก็ ถือว่าเสียงคุณภาพดีหรือเปล่าก็ลองไปย้อนดูคลิป ประมาณ หนึ่งถึงสอง คลิปก่อนหน้านี้ของผมได้นะครับก็ ก็เป็นแบบประหยัดนะครับก็ไม่ต้องซื้อตัวอะแดปเตอร์ตัวแปลงนะครับก็ราคาถึง สองพัน บาทเลยนะครับอะแดปเตอร์ตัวแปลงเราก็สามารถใช้ไมค์นี้ได้ครับ ซึ่งผมใช้ยังไงนะครับผมก็ ประยุกต์เลยนะครับก็อันดับแรกครับมันจะมีตัวแปลงมาอยู่นะครับผมก็ iPhone นะครับมันจะมีตัวแปลงมาอยู่นะครับ เราก็เอากระดาษทิชชู่นะครับมาพันก่อนพันอันดับแรกก่อนนะครับ กระดาษทิชชู่พันพันเสร็จแล้วก็เอาสกอตเทปนะครับพันพันพันหนึ่งครั้งแล้วก็ หาฟองน้ำนะครับ นี่ฟองน้ำ ฟองน้ำนิ่มๆเลยนะครับ หาฟองน้ำนิ่มๆนะครับ ฟองน้ำนิ่มๆแล้วก็มาพันนะครับแล้วก็ผมแม็กนะครับใช้เป็นการแม็กนะครับแล้วก็ใช้ ใช้สกอตเทปพันนะครับก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ส่วนผมใช้ไอ ส่วนผมเอาไม้ไว้ตรงไหนนะครับ เนี่ยทุกคนผมจะเอาไม้ไว้ตรงนี้นะครับใต้คางครับ ซึ่ง สำหรับผมนะครับมันก็ได้เสียงพอดีสมควรเลยครับมันก็สามารถตัดลมได้ด้วยนะครับผมก็เอาไม้ใช้ตรงนี้นะครับไว้ตรงนี้ครับก็จะประมาณนี้ครับผมเอาไม้ไว้นะครับ ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ ใช้กิ๊บดำนะครับ กิ๊บดำเป็นตัวหนีบนะครับไม่ให้ไม้มันตกมานะครับ ก็เอากิ๊บดำหนีบไอ้สายกับ ตัวนี้ไว้เลยนะครับมันจะไม่ทำให้ ไอ้ ไม้เราตกมานะครับเวลาเราถ่ายคลิปนะครับ แต่มันก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับก็ ถ้ามีงบสักหน่อยก็ซื้ออะแดปเตอร์ตัวแปลงนะครับมันจะดีกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับพอติดกิ๊บดำเสร็จมันก็จะนี่ครับ แล้วก็ไม้ก็จะอยู่ใต้คางเราพอดีครับ แล้วก็เสียบต่อเข้ากับ iPhone นะครับหรือโทรศัพท์ที่เพื่อนๆใช้นะครับ แล้วก็ กดอัดคลิปพร้อมกับถ่ายบันทึกวิดีโอนะครับคลิปของผมก็ จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นไมค์ราคาประหยัดนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูฟังคลิปต่างๆได้นะครับ แต่เสียงมันก็ได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ก็หมวกกับผมก็ผมก็เป็นหมวกเรียวนะครับ นี่ครับลายบุรีรัมย์บุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นไมค์ราคาประหยัดนะครับยี่สิบบาทนะครับ ไม่ถึงเออประมาณยี่สิบบาทได้ครับ ซื้อแต่ฟองน้ำนะครับ ก็ถ้าไม่ใช้ฟองน้ำก็ใช้เป็นฟองน้ำสไลด์ก็ได้ครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถตัดลมได้พอสมควรเลยครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็เพื่อนๆคนไหนถูกใจคลิปแบบนี้รีวิวไมค์ราคาประหยัดก็ฝากติดตามช่อง NKC ไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปที่ผมอัดกับไมค์โทรศัพท์ที่พูดนะครับ จะไว้ด้านหลังคลิปนะครับ ก็นี่ครับหลังจากนี้ครับไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ก็ ดูอยู่หลายวันนะครับ ก็กว่าจะได้ไมค์กว่าจะตัดสินใจซื้ออะแดปเตอร์กับไมค์นะครับ ก็เพื่ออยากให้ได้คลิปที่มีคุณภาพครับ ผมก็เลยโอเค ลงทุนซื้อก็ได้ครับ